อย่างนี้เลยนะเออแล้วความมั่นใจเท่าไหร่พี่กวาง
ร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เออร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์หัวเราะอะไรกันมาเลยสายนี้คืออะไร
อารมณ์ดี
ไม่มีอะไรลงณ์ดี
เชิญเชิญทางนี้เชิญอารมณ์ดีบอกมา
อารมณ์ดี อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ค่ะ
ผมนอนเต็มที่แล้วได้เหรอเนี่ย
ของของซานินะคะวีออฟเลดี้ค่ะเบอร์ 22นะคะเดี๋ยววันนี้ต้องดู
ลงไหมลงไหมลงไหม
ว่า อยากลงอยากลงเดี๋ยวเราเช็คสภาพร่างกายก่อนค่ะต้องเช็ค
อ๋อทำไมเป็นไรครับสรุปตอนนี้หมอหมอตรวจแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อหม หมอตรวจแล้วท้องค่ะท้อง
อ๋อโอ้
โอ้ยไม่ท้องไม่ท้องก็คือมีอาการบาดเจ็บนะกล้ามเนื้อฉีก
เออทำไมต้องลูบตรงนี้ตลอดเลย
มันเจ็บตรงนี้ค่ะเจ็บตรงช่วงนม
อ๋อ
ลองจับดูไหมคะ
เฮ้ยจับได้ด้วยเหรอ
หนูพูดเล่นหนูพูดเล่น
จับได้ด้วยเหรอ
แม่ก็มา
เออ
บอกแม่มาแม่มา
ไม่เป็นไรพี่หอมแก้มแม่แล้วแม่อนุญาตนะฮะอ่ะคุณนาตาลีนะครับ
รุ่นเดียวกับซานี้ค่ะ รุ่น lady ค่ะหมายเลข69ค่ะ วันนี้ออกเป็นที่เจ็ดค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนาตาลีเดวิสนั่นเองนะครับรถสีอะไรครับนาตาลีครับ
สีดำๆขาวๆแดงๆค่ะ
ดำดำขาวขาวแดงแดงๆนะฮะ
ใช่ ลักษณะเปื้อนๆ
เปื้อนเปื้อนอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้รถหมายเลข
69
บอกไปแล้วนะฮะเอาเราไปแจกของรางวัลกันสักนิดหนึ่งนะครับเอาของรางวัลมาเลยแจกกันง่ายๆครับเพราะเดี๋ยวจะทั้งสามท่านเนี่ยต้องไปพักผ่อนกันด้วย
ค่ะ
แล้วก็ทั้งสามท่านเนี่ยนะฮะจะต้องเอ่อไปเตรียมตัว แล้วก็ใครที่อยากจะลงไปเจอในสนามเดี๋ยวจะมี walk about on track ด้วย
ใช่ค่ะ ใกล้ชิดกันสุดๆไปเลย
มีอะไรไปแจกไหมฮะตรงนั้น
มีครับ มีจะมีโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นครับ
เอ่อ walk about on track เขาจะมีโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นคุณจะได้ลงไปใกล้ชิดกับนักแข่งทุกคนนะฮะกติกาไม่ยากนะครับกติกาไม่ยากอ่ะลบหมายเลขอะไร 22ถูกต้องไหมอ่าคุณนาตาลีเดวิสนะครับแจกไปนะครับเอาล่ะวันนี้คุณนาตาลีครับนะฮะออกสตาร์ทที่เท่าไหร่ครับ